มาจ้า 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 โอ้ย แมงวัน ถึงเวลากินแล้ว มาเด้อพี่น้องเอ้ย มากินข้าว ถึงเวลากินแล้ว ถึงเวลาแซ่บแล้ว มาแซ่บกันกับลูกอีสานพันธุ์พื้นเมืองนะจ๊ะ นะ กะได้ถ่ายไอ้วิธีตำป่นปลาทูเนาะ ตำป่นปลาทูแห้ง หรือน้ำพริกปลาทูเนาะ แต่ว่ามันไอ้นี่เนาะ จักแล้วแต่สิเอิ้นอะเนาะ นะ มื้อนี้กะข้าวจ้าวนะจ๊ะ บ่ได้มาข้าว ก็เลยบ่ได้นึ่งข้าวอะ กินข้าวจ้าว มื้อนี้ข้าวจ้าว บ่มักเลย มา มา มาพี่น้อง สอนเขา ปิดสอนนะ มาเด้อ แซ่บๆ นำกัน อ่ะ เนาะ มะเขือ อ่อนๆ เสียงไก่ อันนี้กุ้งจ่อม กุ้งจ่อมแบบบ้านๆ แบบของผู้เฒ่าเพิ่นเฮ็ด แซ่บเด้อ ผักขา ข้างบ้าน ผักขาอยู่รั้วบ้าน กินผู้เดียว เหงา ข้าวเหนียวเบิ่งเด้ อู้ หลายแฮงแมงวัน ปลาทูนำละ มันก็เดินงับเดินงับนะ ถ้ากินบ่เบิดมื้อแลงซื้อข้าวเหนียวมา ห่อละ 10 บาท กินต่อ กุ้งจ่อมก็แซ่บ ลูกโดด เดิงดีแท้ แมงวันก็มานำปลาทู กุ้งจ่อมพร้อม ผัก ผักเติบ เผ็ดอยู่เด้ วันหยุดก็บ่ได้ไปเที่ยวไสดอกพี่น้อง เป็นคนบ่มักไป มักอยู่บ้าน ข้าวเช้าข้าวเที่ยงคือเก่า เผ็ดอยู่เด้อ ไล่แมงวันซอยแหน่เด้อพี่น้อง ข้าวหลายอยู่เด้อเนี่ย กระเด็น ฟ้อง ว่าหันเงียบแบบบ่ได้เว้าเลยบ่ มีหลายเรื่องพี่น้องให้มันคิด มีหลายเรื่องให้คิด เรื่องก็เบลอไปเด้บางเทื่อ ช่วงนี้ ออเดอร์อยู่โรงงานมันน้อย 3 เดือน ผู้บริหารก็วางแผนเรื่องคน คนเกินเฮ็ดจั่งใด จะมีบริษัทแม่ บริษัทที่เป็นสาขาอยู่นั่นเนาะ เขาก็มีออเดอร์ มีการผลิตหลาย ผลิตบ่ทัน เขาก็อยากได้คนอยู่กบินทร์บุรีเนี่ย พนักงานอยู่โรงเนี่ย หรือเรียกว่าโรง 3 อะนะ มันมีสองโรง ไปช่วยงานบัดนี้ ถ้าบ่ไปก็รับ 62% จากประกันสังคม แต่ภายใน 2 เดือน เพราะว่าโครงการเขาเบิดเนาะ บัดนี้หัวหน้างานก็ต้องมาเบิ่งว่าปริมาณงานส่ำเนี่ย ต้องใช้คนจำนวนเท่าใด แต่ก็เฮ็ดงานจันทร์ถึงศุกร์ 5 มื้อคือเก่า บัดนี้คำนวณออกมา สมมุติว่ามีพนักงานอยู่ 10 คนจั่งซี้ ของบุ้งกี๋เนาะ ลูกน้องอยู่ 10 คนจั่งซี้ ต้องการใช้คนแค่สามคนจั่งซี้ อีกเจ็ดคนน่ะ แล้วเรามาตัดสินใจว่าสิไปซอยเขาอยู่ชลบุรี รับ 100 เปอร์เซ็นต์ หรือว่าสิหยุดงานไปเลย รับ 62 โอ้ย มือใหม่ก็อ่อน ซึ่งตอนนี้ก็บุ้งกี๋กำลังเฮ็ดแผน โอ้ย ถามว่ามันก็ไกลอะเนาะ ชลบุรี ปราจีน ชลบุรีกบินทร์บุรี แต่ทุกคนเขาก็มีครอบครัว <coughs> มีแฟนอยู่นี่ เขาก็บ่อยากไป แต่ว่าถ้าบ่ไป เขาก็ต้องรับ 62 เปอร์เซ็นต์ มันก็น้อย ปกติ 100 เปอร์เซ็นต์แบบบ่มีโออะ มันก็น้อยแล้ว หยุดจ่าย 75 เขาก็ยังน้อยลงแล้ว เหมือนเขาก็บ่มีทางเลือก เว้าถึงมันก็เป็นการบังคับกันโพด พนักงานแค่ 100 กว่าคน อุ้มชูก่อนแหน่ก็บ่ได้ แค่ 3 เดือน ถามว่า ออเดอร์น้อยลง เป็นความผิดพนักงานบ่ บ่แม่นเดะล่ะ ผู้บริหารก็สั่งให้เอาแบบนี้ สิเฮ็ดจั่งซี้ เฮ็ดจั่งซั้น ต้องได้จั่งซี้ ต้องได้จั่งซั้น แต่ <coughs> โทษทีพี่น้อง คือบ่มองกลับกันว่า แล้วพวกคุณเฮ็ดหยัง แม่นบ่ คุณเป็นนายจ้าง เจ้าของธุรกิจ คุณเฮ็ดหยัง คุณก็อ้างแค่โรคระบาด เศรษฐกิจโลก แค่เนี้ย บ่เฮ็ดหยังเลย บ่มีความชัดเจน ว่าละศูนย์ ศูนย์แล้วกินข้าวหลาย เครียดพี่น้อง เราเป็นหัวหน้า เราก็เครียด บ่อยากบังคับลูกน้อง ถ้าบ่ไปก็บ่ได้อีก แซ่บ พอแล้วพี่น้อง กินได้แล้ว โอเค คลิปนี้ก็ขอลา ขอจบไว้แค่นี้เนาะจ้ะเนาะ ก็เดี๋ยวเฮามาเบิ่งกันอีกเทื่อนึงว่าเฮาสิเจอคลิปอิหยัง เฮ็ดหยังให้พี่น้องเบิ่ง แล้วก็สิคุยเรื่องหยัง เม้ามอยเรื่องหยังให้พี่น้องฟังเนาะ ในสถานการณ์เศรษฐกิจแบบนี้ เพื่อได้แลกเปลี่ยนกันนะจ๊ะ หัวอกของลูกจ้างกันเนาะ ถึงแม้จะคนลูกจ้างจะเป็นหัวหน้าเป็นลูกน้อง ก็คือลูกจ้างกันเบิดทุกคนนั่นล่ะ นะคะ มาแลกเปลี่ยนกันเนาะ ทุกคนก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ สุขภาพแข็งแรง ปลอดภัย ไปไสมาไสก็ปลอดภัยนะจ๊ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่เนาะ ในคลิปหน้าก็ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยเนาะ เป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆของเรานะคะ ลูกอีสานพันธุ์พื้นเมืองนะคะ โอเคค่ะ วันนี้ก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย